วันนี้นะคะพี่จะมาแนะนำวิธีการฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นด้วยตนเอง เริ่มจากศูนย์จนพูดได้ภายในสามเดือนง่ายมากๆ日本語を勉強することはいい家を建てることと一緒です。つまり基礎をしっかり作れなければいい家は建ちません。ここで基礎っていうのはリスニングのことです。リスニングの力をしっかり作れることで日本語は上達します。พี่ได้เทคนิคนี้มาจากประสบการณ์ของตัวเองเลย คือเริ่มจากเก่งภาษาญี่ปุ่นจากการดูหนังค่ะ ดูหนังญี่ปุ่น好きなドラマを見てくださいพอเลือกได้แล้วทำแบบนี้ค่ะ สวัสดีที่โตเกียวเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะพี่จะมาแนะนำวิธีการฝึกพูดภาษาญี่ปุ่นด้วยตนเอง เริ่มจากศูนย์จนพูดได้ภายในสามเดือนง่ายมากๆ นั่นก็คือการเรียนภาษาญี่ปุ่นโดยวิธีธรรมชาติผ่านหนังนั่นเองค่ะ แต่ใครที่บอกคุณว่าแค่ดูเฉยๆแล้วจะเก่งโกหกอุโซสเกะ เขากำลังโกหกคุณอยู่ค่ะ การที่เราพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้นะคะ ก็เพราะว่าเราอะเพียงแต่ตาดูหูฟังแต่ปากเราไม่พูดตามอะค่ะ ต่อจากนี้นะคะลองอ้าปากพูดภาษาญี่ปุ่นออกมาดังๆ เปิดหนังเปิดทีวี เปิดซีรีส์แล้วพูดตามนะคะ อ้าปากพูดตามคนญี่ปุ่นเขา จากประสบการณ์การเป็นครูสอนภาษาญี่ปุ่นมามากกว่า ห้า ปี และประสบการณ์การเป็นล่ามภาษาญี่ปุ่นมาเกือบ สิบ ปี พี่ได้เทคนิคนี้มาจากประสบการณ์ของตัวเองเลย คือเริ่มจากเก่งภาษาญี่ปุ่นจากการดูหนังค่ะมันมีคอนเซปต์หนึ่งที่พี่ใช้แล้วพี่รู้สึกพี่โอเคกับมัน คือการเรียนภาษาญี่ปุ่นเหมือนการสร้างบ้าน คืออะไรคะ คือฐานของบ้านคือการฟัง เสาของบ้านคือการพูด กำแพงของบ้านคือการอ่าน และหลังคาบ้านคือการเขียนค่ะ日本語を勉強することはいい家を建てることと一緒です。つまり基礎をしっかり作れなければいい家は建ちません。ここで基礎っていうのはリスニングのことです。リスニングの力をしっかり作れることで日本語は上達します。การฟังเปรียบเสมือนฐานของบ้านค่ะ เพราะฉะนั้นการฟังสำคัญที่สุดค่ะ อย่างแรกเลยคือตั้งสติตั้งใจตั้งเวลาและทำใจเปิดกว้าง และบอกกับตัวเองว่าฉันจะไม่กลัวภาษาญี่ปุ่นอีกต่อไป ลองเป็นทารกแรกเกิดอีกครั้ง เหมือนเกิดใหม่อีกครั้ง แล้วลืมภาษาญี่ปุ่นที่เคยเรียนมาพักไว้ก่อน แล้วเริ่มฟังภาษาญี่ปุ่นแบบใหม่ คือฟังแบบไม่ต้องแกะคำไม่ต้องแกะความหมายค่ะ ฟังแล้วไม่ต้องคาดหวังว่าจะรู้เรื่อง ทำใจตามนี้ สมองคุณก็จะว่างเปล่า พร้อมรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาค่ะ ต่อไปนะคะ เริ่มดูหนังญี่ปุ่น 好きなドラマを見てください คือเลือกไปเลยค่ะว่าจะชอบดูแนวไหน เลือกหนังเลือกซีรีส์มาดู อย่างพี่นะคะ พี่จะชอบดูแนว comedy หรือว่าแนวแฟนซี แนวเกี่ยวกับเอ่อหนังที่เป็นความรักหรือว่าหนังเกี่ยวกับอาชีพที่มันอยู่ในการทำงานอะไรเงี้ย เราจะได้คำศัพท์เกี่ยวกับการทำงาน เราจะได้คำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพเพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่างคุณคุณก็เลือกมาเลย คุณชอบดูแนวอะไรตามสะดวกที่คุณชอบเลยค่ะ เลือกตามสะดวกเลยค่ะว่าคุณจะเลือกดูแนวแบบไหน พอเลือกได้แล้วทำแบบนี้ค่ะ ปิดซับไตเติล ย้ำว่าต้องปิดซับไตเติลนะคะ ดูให้สนุกค่ะ อย่าดูไปเครียดไป ไม่ต้องแกะคำ ฟังไม่ออกไม่เป็นไรค่ะ แรกๆคุณจะฟังไม่ออกแน่นอน ดูด้วยความอยากรู้อยากเห็น ดูว่าเขาเรียกสิ่งนั้นว่าอะไร แล้วก็พูดตาม ทำเสียงให้เหมือน จากนั้นก็ลองหลับตาแล้วนึกถึงสิ่งนั้น และพูดสิ่งนั้นออกมาเป็นภาษาญี่ปุ่นโดยตรง ไม่ต้องแปลไทย เช่น อันนี้เรียกว่าเคไต เรียกว่าเคไต ให้พูดว่าเคไตทันที ไม่ต้องนึกว่ามันคือโทรศัพท์ ตัดภาษาไทยทิ้งออกไปเลยค่ะ แล้วเรียกชื่อมันว่าเคไต การท่องศัพท์จากสิ่งที่มีประสบการณ์ตรง คือการได้ดูได้เห็นได้สัมผัส จะทำให้จำได้ดีที่สุด พี่ย้ำเสมอนะคะว่าการเรียนภาษาต้องเรียนภาษาทางตรง โดยไม่แปลเป็นภาษาที่สองค่ะ พอเราดูหนังแล้วเราก็เริ่มเลียนเสียงตาม เลียนเสียงให้เหมือนคนญี่ปุ่น ฟังให้มันชินชินหู ฟังว่าสำเนียงเขาพูดว่าอะไร ฟังติดต่อกันทุกวัน จนเสียงนั้นนะมันเริ่มเข้าไปในหัวคุณ สมองคุณก็จะชินกับสำเนียงและโอนรับข้อมูลเข้าไปในสมองอย่างมหาศาล ฝึกพูดฝึกไป ฝึกไปจนกว่าจะเหมือนที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพียงระยะหนึ่งคุณจะแปลกใจว่าเสียงภาษาญี่ปุ่นของคุณเริ่มคล้ายคนญี่ปุ่นมากขึ้น หนังหนึ่งเรื่องมี หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ก็ฝึกทั้งเรื่องเท่านี้เองค่ะ จำไว้ว่าการฝึกครั้งแรกเนี่ยคุณจะไม่เข้าใจ จนกว่าคุณจะชินกับสำเนียง แล้วอยู่ดีๆคุณจะฟังเข้าใจเอง มันก็เหมือนเด็กทารกอะค่ะ แรกๆก็ไม่เข้าใจภาษาไทย อยู่ดีๆก็เข้าใจ แล้วก็พูดตาม แล้วหลังจากนั้นก็พูดเป็นเรื่องเป็นราวเลย เหมือนลูกสาวพี่อะค่ะ น้องเรอิ แรกๆเนี่ยฟังภาษาไทยไม่เข้าใจ แรกๆก็กลัวนะคะว่าเขาจะพูดภาษาไทยไม่ได้ เพราะว่าเขาเกิดและโตที่ญี่ปุ่น พี่กลัวมากว่าเขาจะพูดภาษาไทยไม่ได้ พี่ก็พูดภาษาไทยกับเขาทุกวัน ตั้งแต่เขาอยู่ในท้อง ตั้งแต่เขาเกิดออกมา แรกๆเขาก็ไม่เข้าใจภาษาไทย ไม่เข้าใจว่าพี่พูดอะไร พอหลังจากนั้นอยู่ดีๆก็เข้าใจ แล้วก็เขาก็พูดตาม แล้วหลังจากนั้นก็ตอนนี้เหรอคะ <laughs> หูหลับตับไหมเลยค่ะ พูดภาษาไทยปลอเลยค่ะ ขอย้ำอีกทีนะคะว่าพี่ได้เทคนิคนี้จากประสบการณ์ของตัวเองเลย เริ่มจากเก่งภาษาญี่ปุ่นจากการดูหนังค่ะ หลายๆ คนมีความฝันค่ะ อยากเก่งภาษาญี่ปุ่น อยากทำงานบริษัทญี่ปุ่น อยากมีเงินเดือนสูงๆ อยากคุยกับเจ้านายญี่ปุ่นได้ อยากไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยตนเองได้ อยากเขียนวิทยานิพนธ์ภาษาญี่ปุ่นได้ มีความฝันค่ะ แต่ไม่ลงมือทำ action ค่ะ ทำเลย ทำเดี๋ยวนี้เลย ไม่ต้องมีข้ออ้าง อยากเก่งภาษาญี่ปุ่นได้ต้องลงมือทำ คุณจะฝึกภาษาญี่ปุ่นสำเร็จได้หรือไม่ มันอยู่ที่ ใจและวินัยของคุณเองค่ะ ถ้าน้องๆอยากเก่งภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็ช่วยสละเวลาง่ายๆ อย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงต่อวัน ง่ายๆ ดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ตั้งสติตั้งใจตั้งเวลาและทำใจเปิดกว้าง ข้อสองคือฟังเพลงดูหนังดูซีรีส์ที่สำคัญปิดซับไตเติลด้วยนะคะ ข้อสามคือเลียนเสียงให้เหมือน เอาให้เหมือนมากที่สุด และ ก๊อปให้เหมือนมากที่สุดค่ะ ข้อสี่มีวินัยกับตนเองค่ะ เชื่อไหมว่า หนึ่ง ชั่วโมงต่อวันน่ะทำติดต่อกัน สามสิบ วัน คุณเก่งภาษาญี่ปุ่นแน่นอน คุณจะได้คำศัพท์เป็นพันคำ สำเนียงจะเก่งขึ้นเป็นสิบเท่า คือเราได้พัฒนาจากเจ้าของภาษาโดยตรง อยากให้ทุกคนที่กำลังเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นไม่ถอดใจ และที่สำคัญนะคะ เริ่มสร้างบ้านของเราที่เรียกว่าภาษาญี่ปุ่นตั้งแต่วันนี้ค่ะ และที่สำคัญอย่าเปรียบเทียบบ้านเรากับบ้านใครทั้งสิ้น เพราะนี่คือการเดินทางของคุณค่ะ ถ้าชอบวิดีโอนี้หรือคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ